ได้เวลาดำดิ่งสู่โลกแห่งเสียงเพลงใต้ท้องทะเลไปพร้อมกันกับเทศกาลดนตรีริมหาดใหญ่ที่สุด มันที่สุดในภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย Khanom Beat Festival 2 รวบรวมศิลปินชั้นนำระดับประเทศ 4-11 ตุลาคมนี้จัดเต็มความมัน 4 ตุลาคม สุดมันไปบนเวที Beat Rock พบกับ Bodyslam Slot Machine Paper Planes Klear ModernDog Paradox 5 ตุลาคม ปล่อยพลังพร้อมกันให้สะเทือนไปกับ EDM Thailand ศิลปินรับเชิญ Fucking Hero และเหล่าดีเจตัวจี๊ดตัวแรงระดับโลกกว่า 20 ชีวิต DJ กาย DJ Ampkilla DJ Lemon Cat DJ Lalalin DJ New South 11 ตุลาคม ส่งท้ายความมันแบบจัดเต็มบนเวที Beat Pop พบกับศิลปินสุดฮอต Jeff Satur NONT TANONT PiXXiE PROXIE Pun Ink Waruntorn Violette Wautier Tilly Birds เปิดจำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ทางแอปพลิเคชัน Event Pass 4-11 ตุลาคมนี้ มันสุด ใหญ่สุด ศิลปินมากที่สุด เวทีแสงสีเสียงที่สุดด้วย production ระดับโลก แล้วพบกันที่หาดหน้าด่านอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช 4-11 ตุลาคมนี้ เทศกาลดนตรีขนอมบีทเฟสติวัล2